สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมีสื่อการสอนดีๆมานำเสนอ ในสื่อการสอนเรื่อง ประวัติและการแต่งกายของนางมโนราบูชายัญค่ะ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับประวัติของนางมโนราบูชายัญกันก่อนนะคะ นางมโนราเป็นธิดาองค์เล็กของท้าวภูมิราช ผู้เป็นพญากินนร นางมีพี่น้อง6คนล้วนมีหน้าตาสะสวย งดงาม มีปีกและมีหางที่สามารถถอดออกได้ เมื่อใส่ปีกใส่หางแล้ว ก็สามารถบินได้เหมือนนก นางมโนราและพี่น้อง ได้ไปเล่นน้ำที่สระอโนดาต พรานบุญวางแผนจับตัวนางมโนราไปถวายพระสุทน โอรสแห่งเมืองปัจจนคร โดยใช้บ่วงนาคบาศจับท้าวชมพูจิต พญานาคราช จับตัวนางมโนราไว้ พรานบุญนำนางมโนราไปถวายแก่พระสุทน พระสุทนเห็นเข้า จึงเกิดหลงรักนางมโนรา และได้อภิเษกสมรสกัน พระบิดาของพระสุทนได้พระสุบิน และให้ท่านปุโรหิตทำนาย ปุโรหิตซึ่งมีความคับแค้นใจต่อพระสุทน จึงได้ทำนายว่าจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ ให้นำนางมโนราไปบูชายัญ ซึ่งท้าวอาทิตยวงศ์ได้ยินยอมตามนั้น นางมโนราได้ทูลขอปีกหางเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อเป็นการร่ายรำถวายเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนถูกบูชายัญหน้ากองไฟ ก่อนจะตายนางก็ได้รำสักพัก แล้วก็บินหนีไป นางมโนราได้เจอกับพระฤาษีและฝากความถึงพระสุทนว่า ไม่ต้องตามนางไป เพราะนางมีแต่ภัยอันตรายมากมาย และได้ฝากพระภูษาและธรรมรงค์ให้พระสุทน พระสุทนกลับจากสงครามไม่เจอนางมโนรา ก็มีความโกรธแค้นและสอบสวน จึงได้ลงโทษปุโรหิต และพระองค์ก็ออกตามหานางมโนรา พระสุทนได้มาเจอกับพระฤาษี จึงหาทางช่วยให้ไปพบกับนางมโนรา เมื่อพระสุทนมาถึงสระน้ำอโนดาตได้แอบเอาพระธรรมรงค์ใส่ลงในคนโทของนางกินนารีนางหนึ่ง ซึ่งนางกินนารีได้นำน้ำนั้นไปส่งให้กับนางมโนรา พระธรรมรงค์ได้ตกลงมาที่นางพอดี นางก็รู้ว่าพระสุทนมาหานางแล้ว นางจึงได้แจ้งแก่พระมารดา แต่พระบิดาต้องการทราบว่าพระสุทนมีความรักจริงต่อนางหรือไม่ จึงเรียกลูกทั้ง6คนมาให้พระสุทนเลือกว่าคนไหนคือนางมโนรา เพราะหน้าตาแต่ละคนมีความละม้ายคล้ายคลึงกัน ร้องถึงองค์อินทร์ต้องแปลงกายมาเป็นแมลงวันทอง จับที่ผมของนางมโนรา ทำให้พระสุทนรู้ว่าคนนั้นคือนางมโนราชายาของตน เมื่อพระสุทนเลือกนางมโนราได้ถูกต้อง ก็ได้อภิเษกสมรสและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
แต่งกายประกอบไปด้วย หาง ปีก ข้อแขน ข้อเท้า ข้อมือ ชายพก กลองคอ ผ้ายก เกาะอก ผ้าดิบ เข็มขัด สร้อย เล็บ แล้วก็มงกุฎ ขั้นตอนแรก นำผ้ามาจับ จับประมาณ 2-3 นิ้ว จับอย่างนี้เรื่อยๆ จนหมดหน้าผ้า รีดผ้าให้เรียบเสมอกันและให้เท่ากัน เมื่อจับจีบจนหมดหน้าผ้า ให้นำเข็มมาเย็บที่ชายผ้าเพื่อกันไม่ให้กลีบแตกออกจากกัน ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน เย็บข้อเท้าของผู้แสดง เนื่องจากผู้แสดงอาจจะเป็นครูเย็บให้ หรือเย็บเอง ขั้นตอนแรกก็ควรเย็บข้อเท้าก่อน นำเกาะอกหรือเสื้อในนางเข้ามาเย็บ เย็บให้เห็นสัดส่วนรูปร่างของผู้แสดง นำกรองคอมาใส่ และเย็บกับเกาะอกให้ติดกัน เพื่อกันไม่ให้ผู้รำทำให้เกาะอกหรือกรองคอเลื่อนออกจากกัน เย็บต้นแขนของผู้แสดง เย็บให้แน่น เพื่อกันไม่ให้ผู้แสดงทำหลุดระหว่างรำ และเย็บอีกข้างให้เหมือนกัน เย็บข้อแขนของผู้แสดง เย็บให้แน่นและให้พอดีกับข้อแขนของผู้แสดง นำผ้าที่เราจับไว้มาใส่ในตัวผู้แสดง โดยเอาที่เราจับไว้เอาไว้ด้านหน้า และชายผ้าวนไปไว้ด้านหลังของผู้แสดง ชายผ้าด้านขวาที่เราจับไว้นำมาไว้ตรงกลาง ระหว่างตัวผู้แสดง ดึงชายผ้าที่เราจับไว้ให้เท่ากัน นำผ้าดิบมารัดตัวของผู้แสดง รัดระหว่างเอวให้แน่นและจัดระเบียบให้เรียบร้อย กรีดผ้าที่เราจับไว้ออกให้เท่าๆกัน กรีดให้เหมือนพัด กรีดทั้งสองด้าน นำผ้าดิบมามัดและคลี่ออก ให้ผ้าดิบทับชายพกและนำไปมัดด้านหลังผู้แสดง นำชายพกมาใส่และเย็บชายพกด้านหน้าและด้านหลังของตัวผู้แสดง นำสร้อยมาใส่ ให้สร้อยอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างหน้าอก นำเข็มขัดมาใส่ระหว่างเอว นำปีกมาใส่กึ่งกลางระหว่างหลัง เย็บให้เข้ากับกองคอเพื่อกันปีกหลุด นำปีกมาเย็บให้เข้ากับข้อแขนและข้อมือ ระหว่างเย็บให้ผู้แสดงกางปีกออก เพื่อให้ผู้แสดงถนัดในการรำ เย็บให้เหมือนกันทั้งสองข้าง นำหางมาใส่ จัดหางให้อยู่ตรงกลางระหว่างเอว มัดหางระหว่างหัวเข็มขัดให้แน่น เพื่อกันไม่ให้หางหลุด ใส่เล็บให้ครบทุกนิ้ว และขั้นตอนสุดท้ายใส่มงกุฎ จัดมงกุฎให้พอดีและรับกับหน้าของตัวผู้แสดง
ดิฉัน นางสาวลลิตา สร้อยมณี นักศึกษาชั้นปริญญาตรีปีที่ 4 ขอจบการนำเสนอ ประวัติและการแต่งกายของนางมโนราบูชายัญ ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ